โช้คกัสซี่ครับ สูง 300 ตัวแข่งครับผม
อ๋อแกซี่300ตัวแข่ง
ราคาก็ตอนนั้นซื้อมา 3,700 3,800 ประมาณเครื่องก็ลูก 53 ล่างเดิมครับ ท่อแดงสาย 4 ครับ
เนี่ยครับผมเสียงเดินเบาก็โคตรนิ่มนะครับผม โอ้ยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeLerracing นะครับผมสำหรับวันนี้ ก็อยู่ในช่วงรีวิวแล้วนะครับผมก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับสุดหล่อช่างไฟนะครับ โอเคสำหรับรถที่เราจะรีวิววันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็น110สองพี่น้องนะครับผม เรียกว่าโคตรเฟี้ยวนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการพามาชมในรูปแบบไหนทรงไหนเดี๋ยวไปชมกันเลย โอ้ยครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับเจ้าของรถกันแล้วเดี๋ยวให้เจ้าของรถแนะนำตัวกันเลย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อกายครับ
ขอสอบถามนะครับว่าทำไมถึงได้มาเล่นรุ่นนี้ครับผมมีความชอบอะไรกับรุ่นนี้ครับ
ก็มันช่วงนั้นมันช่วงปี2 ปีที่แล้วมันเขาฮิตครับฮิตเวฟ110ครับผม ก็เลย
เรียกว่าออกมา มือหนึ่งเลย
ใช่ครับมือหนึ่งแต่งเลยครับ
ครับผมแล้วก็ สำหรับคันนี้ เรียกว่าบดไปเยอะไหมครับ
น่าจะเกินครึ่งแสนได้แล้วครับรวมซื้อขายนะครับ
ครับผม แต่ถามว่าชุดสีนี้เบิกไม่รู้กี่รอบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยว
เบิกใหม่ครับ
ให้ กายพาไปชมอะไรกันเลยครับผม แล้วแต่
เอาตรงไหนดี
กายพาไปเลยครับผมตรงไหนก็ได้ครับเริ่มกับตรงไหนก็ได้
เอาข้างบนกันครับ
ครับผม
ชุดอุดปลายแฮนด์200 กว่าบาทครับของหนุ่ย
ไปเฮนเลนนะครับผมของหน่วยนะครับแล้วก็มีปั๊มบนเป็นปั๊มเดิมนะครับผม
ปั๊มเดิมครับ ก็
ครับ
ชุดสีเบิกครับเบิกศูนย์
ทุกสีนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับผม
สีเขาเรียกว่าแดงแดงเลือดหมูครับแดงเลือดหมูตัวล้อแม็ก
สำหรับชุดสีนี้เบิกมาเท่าไหร่ครับทั้งคัน
ผมเบิกแค่เนี่ยบางคนหน้าแล้วก็ชิ้นบนนี้แล้วก็บางคนหลังครับ
อ๋อ
ประมาณเกือบพัน
ครับ
ได้เหมือนกันครับ
สำหรับใครที่เล่นตัวนี้ก็จะรู้ว่าถ้าเป็น ตัวศูนย์นะครับผมกระบอกโช้คจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็อาร์มดำนะครับสำหรับตัวนี้
ครับผม อันนี้ไปทำสีมาครับ
ครับผมเดี๋ยวไปต่อนะครับเดี๋ยวถามไม่เงี้ย
ข้างล่าง
กระบอกโช้คนะครับอย่างที่ว่าครับถ้าเป็น ตัวของมันเองนะครับตรงรุ่นมันจะเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็เอาไปเก็บสีใหม่ครับ
ใช่ครับผม
สำหรับกระบอกโช้คนี้เก็บมาเท่าไหร่ครับ
50 บาทครับเพื่อนทำให้ครับผม
อ๋อพลังพ่วงนะครับผม 50 บาทหรือว่างานก็เฟี้ยวจัดเลยนะครับผม
ครับผม ครับผม
ครับต่อนะครับ
แล้วก็ตัดแกน 2.3 นิ้วครับ
สำหรับโช้คหน้าดัดแกน
2.3 เซตพร้อมเซต
2.3 นิ้วแล้วได้โหลดเพิ่มไหมครับผม
ก็ไม่โหลดเพิ่มครับ 2.3 นะครับ
3แล้วก็
พร้อมเซ็ตโช้ค
เซ็ตโชว์กันได้พร้อมเลย
ครับผม
เดี๋ยวไปต่อนะครับ
แล้วก็สายถัก
แต่ถังนี้ใช้เป็นของอะไรครับ
ของอะไรนะโมลินครับ
โมรินนะครับผมเส้น
ซื้อนานแล้วครับเซ็ตละ100 กว่าบาทครับนานแล้วครับแล้วก็
โอเคครับผม แล้วก็เป็นปั๊มเดิมนะครับผม
ครับปั๊มเดิมครับ
ก็มาที่ จานนะครับผม
จานก็เจาะทั่วไปครับ100 กว่าบาท
โอเคครับผม
ครับผมแล้วก็มีน็อต4 ตัว ตัวละ
เก็บน็อต
ไม่รู้เท่าไหร่ลืมนะครับ
กับน็อตเลดนี่เป็นน็อตเลดงานร้านอะไรครับผมร้านทั่วไป
ใช่ครับใช่ครับผมก็ไป
แล้วก็ มาที่ดุมครับผม
ดุมก็เบิกหน้าหลังครับประมาณ 1,500 อันนี้
ดุมเบิกหน้าหลัง 1,500นะครับผม
ครับผม 1,500ครับแล้วก็
แล้วก็บูทครับบูทซ้ายขวาของ
บูทซ้ายขวาน่าจะ200 กว่าบาทครับของหนุ่ยเหมือนกันครับ
200 กว่าบาทนะครับของมือ
ครับผม
แล้วก็มีเพลาก็ใช้เป็นเพลาเดิมนะครับผม
ผมเน้นปลอดภัยครับ
เป็นปลอดภัยครับขี่ไปเรียนนะครับผม
ครับผมแล้วก็มี
แล้วก็วงล้อที่เลือกใช้ครับผม
เอตตองครับเอตตองคู่ละ 1,500ครับ 1.2 ทรงแข่งครับผม
หน้า 1.2
1.2 หลังก็ 1.2 ครับ 1.2 หน้าหลังเลย
แล้วก็ยางที่เลือกใช้ครับผม
IC It My Dust ครับเส้นละ900 กว่าบาทครับ
แล้วก็เห็นเปล่า
เส้นหนึ่งเส้นละ900 กว่าบาทครับผม
แค่เส้นละอะไรครับผม
ใช่ครับผมแค่อย่างหน้าครับ
ขนาดครับผมขนาดยาง
45 90ครับ
45/90
ครับผม
นะโคตรเฟี้ยวนะครับผม
It My Dust
นี่ครับไปต่อเลยครับผม
ตรงไหนดี
มาฝั่งนี้ก็ได้ ก็สีแคร้งซ้ายขวานี้เก็บหมายไหมครับผม
อันนี้ ไม่ได้เก็บครับ
ก็คือติดรถมา
ใช่ครับผม
เรียกว่าเป็นคนรักรถมากเลยนะครับผมงานเรียกว่า
ครับผม
ไม่มีแทบไม่มีถลอกนะครับผมมีนิดหน่อย ครับแล้วก็มี
น็อต3 ตัวเนี่ย
ครับน็อตนี้เป็นงานของสำนักไหนครับ
<laughs> ร้านทั่วไปครับ
ร้านทั่วไปเหมือนกัน
พอดีมันขายแล้วมันหายครับผมเลยซื้อใส่
อ๋อจัดมาเท่าไหร่ครับ3ตัวนี้
น่าจะ60 บาทครับ3 ตัว
60 บาทโอเคครับผม
ครับผม
ต่อแล้วผม มาที่ ท่อครับท่อ
ท่อแดงสาย4ครับสเต็ปลูก53ชัก3แต่เครื่องเป็น53ชักเดิมนะครับ
ครับผมแล้วก็สำหรับคอท่อของคันกีมินครับผม
ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะ30ครับออกมา28
น่าจะผมว่าน่าจะไล่28มาแล้วก็มาออกตรงนี้30ตรงนี้
ออก 28 มาแล้วก็3 ครับผม
ประมาณนั้นนะครับผม
ใบละ 2,900 ครับรวมส่ง
2,900ร่วมส่ง
ครับผม
อ๋อแล้วก็มันดูเหมือนสีครับดูสีมันต่างกันครับเป็นสีด้านกับสีเงานะครับผม
ไม่ <laughs> ใช่ว่ามันร้อนครับ
อ๋อตอนแรกมันเงาเหมือนกันเหรอ
เงาหมดครับ
อ๋อนึกว่ามันเป็นสูตรทางร้านนะครับ
แล้วเครื่อง ไม่
นึกว่ามันเป็นสูตรทางร้านอ๋อก็คือมันร้อน
ครับผม
อ๋อ
ร้อนแล้วมันด้านครับ
งงตั้งนานนะครับ
แล้วก็บางท่อก็เบิกใหม่ครับนั่นน่าจะ 300 กว่าบาท
เบิกมาเท่าไหร่ครับผม
300 กว่าบาทครับผม บางท่อเบิกศูนย์เลย
แต่ ท่อแม่งเฟี้ยวจริงนะแม่งมีสองสีเงี้ย สุดว่ะ
แล้วก็บูทท่อครับบูทท่อเป็นของหนุ่ยเหมือนกันครับบูทท่อ
จัดมาเท่าไหร่ครับสำหรับบูโท
100 กว่าบาทครับบูทท่อ100 กว่าบาทแล้วก็อุดโชค
อุดโชคสองข้าง
นะครับ อุดโชคสองข้างน่าจะประมาณ60 บาทครับ
60 บาทสองข้างนะครับผม
ครับผม
แล้วก็มา ที่ ดำน้ำหลังกันก็ได้ครับผม
มือลิงของหนุ่ยเหมือนกันครับ100 กว่าบาท
มันลิงเป็นงานน้าหนุ่ยนะครับผม
ครับผม100 กว่าบาท
แล้วก็มีเขาเรียกว่า
เป็นชุดอะไรครับมันเป็นชุดมาเลย100 กว่าบาท
อ๋อเป็นชุดทั้ง การเบรกอะไรเลย
ไม่มีแค่มือลิงครับอันนี้ใช้ของเดิมครับ
อ๋อ
ตัวก้านมือลิงใช้ของเดิม
มีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคครับผมแล้วก็ฝาดำครับผม
ฝาดำทำสีเหมือนกันนะครับให้เพื่อนทำให้ครับ150 บาทเหมือนกันครับ
50 บาทรวมโช้คหน้าเลย
ใช่ครับผม
อ๋อ
แล้วก็มีบูทหลังของน้าหนุ่ยเหมือนกันนะครับบูทหลัง นี่ครับบูทหลัง น่าจะประมาณ80 บาทนะครับ
บูหลัง80 บาท
แค่ข้างเดียวนะครับเพราะว่าข้างนั้นมันไม่เห็นผมเลยไม่ใส่
แล้วก็มีดุมหลังครับดุมหลัง
บูทหลังก็ที่บอกว่าเบิกมาคู่ละ 1,500
อ๋อ เบิกมาพร้อมข้างหน้าเลย
ใช่ครับผม
1,500 บาทนะครับผม
ครับผม
เบิกศูนย์มาแล้วก็มีดุมที่ใช้ครับดุมที่ใช้คันนี้มันจะเป็นดุมเรียบร้อย
ดุมสเตอร์เรียบร้อยครับผม
เรียกว่าโคตรคลีนนะครับผม
ครับผมเน้นสะอาดสะอาด
มาฝั่งนี้ครับผม มาที่โช้คครับโช้ค
โช้คกัสซี่ครับสูง300ตัวแข่งครับผม
อ๋อแกสซี่300ตัวแข่ง
ราคาก็ตอนนั้นซื้อมา 3,700 3,800 ประมาณนี้ครับ
ราคาตอนนี้ก็ประมาณนั้นเลยประมาณ 3,800โอเคครับผม
ครับผม ประมาณนั้นครับ
แล้วก็ สำหรับแกสซี่ตัวนี้มันมีอยู่กี่ระดับครับผมพอรู้ไหมครับ
ประมาณ26 ถึง 30ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยว กายลอง เรียกว่าเด้งเด้งให้ดูหน่อยครับ
ได้ครับ อันนี้ปรับไว้ประมาณ10ครับอันนี้
อ๋อ
ประมาณนี้
เรียกว่าโคตรนิ่มนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ arm ครับ arm ใช้เป็น arm เดิมใช่ไหมครับผม
ทำเดิมซื้อมือสองมาครับ
อ๋อก็คือซื้อมือสองมา
ซื้อต่อเข้ามาครับผม
อย่างที่บอกนะผมว่าตัวนี้ถ้าเป็นตัวเดิมมันจะเป็น arm สีดำแล้วก็บอกโช้คหน้าสีดำนะครับผมสำหรับ
ใช่ครับผม
arm นี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
500ครับตอนนั้น500
แล้วก็โซ่สเตอร์ที่ใช้ครับคันนี้
เป็น โซ่ ของ DID ครับ
อ่าฮะ
ขนาดสเตอร์ก็14 26
เตอร์ 14 26
4 ครับผม4 26ฟัน
ที่ว่าเล็กมากเลยนะครับผมแล้วก็เห็นฟันไหม
เห็นไหมเนี่ย
จับสเตอร์ของพระอาทิตย์นะครับ
ไม่รู้เห็นเปล่า
โอเคแล้วมาครั้งนี้ก็มีเก็บขาตั้งครับ
ขาตั้งชุบครับไม่ถึง100ครับซื้อนานแล้วครับ
ขาตั้งชุบ เรียกว่าอันนี้เป็นตัวโหลดใช่ไหมครับตัวเตี้ย
ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็มีคันเกียร์ครับคันเกียร์เห็น
คันเกียร์เดิมเบิกเหมือนกันครับ
เบิกมาเท่าไหร่ครับนี่
น่าจะ100 กว่าบาทประมาณนี้ ครับผม
เรียกว่างานยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ มาที่ข้างบนครับเบาะครับ
เบาะปาดของเก่งสุรินทร์ครับ น่าจะประมาณ350ครับเบาะ350ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรครับ
ทรงบางครับทรงแข็งทรงเข่ง
เดี๋ยวตะกล้องถ่ายทรงเบาะให้ดูก่อน โคตรเฟี้ยวนะครับผม โอเคครับผมสำหรับรถก็อะไรคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม
สเต็ปเครื่อง
เดี๋ยวขอถามสเต็ปเครื่องหน่อย
ก็ลูก53ล่างเดิมครับ
53ล่างเดิมสำหรับเครื่องนี้จบช่างไหนมาครับพอสำนักไหมครับ
ก้อยสุรินทร์ครับสำนักในหมู่บ้านนะครับผม
ช่างก้อยสุรินทร์นะครับผม
ครับผม
จบมาเท่าไหร่ครับสำหรับคันนี้
หมดไป 4,500 ครับ
4,500นะครับผม
ครับผม
ใครสนใจก็เดี๋ยว เดี๋ยวให้กาย ให้เฟซผมเดี๋ยวผมจะขึ้น
ได้ ได้ครับผม
เฟซช่างให้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวให้กายติดเครื่องให้ฟังหน่อย
เอ้ยมีแบตกับไดสตาร์ทยังไม่ได้อยู่แบตก็ใช้เป็นของ
อ๋อ
CBR 150
โอเคครับเดี๋ยวตากล้องใช้
แบตเป็นของ CBR 150 เบิกศูนย์ลูกละ900กว่าบาทครับผม แบต CBR แล้วก็ไดสตาร์ทของเล็กเมืองนนท์เดี๋ยวให้ไดสตาร์ท
อ๋อ เราไม่ได้เจาะลึกครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม
ไดสตาร์ทของเล็กเมืองนนท์โดนมา1,600ครับผม
อ๋อไดสตาร์ท1,600
ครับผม
แล้วก็แบตของ CBR 150อีก900 แบตแท้เบิร์กนะครับผม
150 900 กว่าบาท ครับผม
เรียกว่าเก็บยันภายในครับหมกครับใช้หมกครับคันนี้ โอเคครับ
ฟังเสียงนะ
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อย
สันมือครับคันนี้
เนี่ยครับผมเสียงเดินเบาก็โคตรนิ่มนะครับผม เดี๋ยวให้กายเบิ้ลให้ฟังเลยนะครับ ตากล้องต้องไปฝั่งนู้นตากล้อง โอเคผมว่าต้องจบกันไปก่อนนะครับสำหรับการรีวิวเดี๋ยวให้ใครสนใจอยากถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวขึ้นเฟซกายให้ตรงนี้นะครับผม
ได้ครับผม
ก็ทักไปสอบถามได้แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Facebook ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไว้ แนบกันเหมือนกันโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูคันต่อไปจะเป็นรุ่นไหนแล้วฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ